สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saow tia Akhaq เช่นเคยเนาะทุกคน และมื้อนี้สาวเตี้ยอาข่าก็คือได้มากับคุณยายนั่นเองเนาะทุกคน นี่แม่เฒ่าของมิสเตอร์ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันถุงของแม่เฒ่าเนาะ เพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นไปไสมาไสเพิ่นก็มาติดโตไปนำตลอด เฮาสิมาเบิ่งว่าถุงของแม่เฒ่าหั้นนะมีแม่นหยัง มื้อนี้มิสเตอร์สิพามาเบิ่งเนาะ อันนี้เนาะทุกคน ถุงแม่เฒ่าหั้นนะ ไปไสมาไสมันต้องติดโตไปนำตลอด เฮาสิพามาเบิ่งเนาะ อยู่ในนี้มันมีอิหยัง อันนี้คือทุกคน ตอนนี้มิสเตอร์กับแม่เฒ่ากำลังอันนั้นเนาะ Aqpiq yurkawr piq แม่เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่าหน่อหมาเนาะ แต่ว่ามิสเตอร์บ่ฮู้ว่าภาษาลาวเอิ้นแนวใด ฮู้แต่ว่าภาษาอาข่าเฮานี่เอิ้นว่าสิกู สิกูอะเนาะพี่เนาะ ตอนนี้นี่สิให้เบิ่งเนาะทุกคน ตอนนี้แม่เฒ่าเฮากำลังสิเคี้ยวหมากอันนี้ อันนี้แม่นลูกป้าเนาะทุกคน อาข่าเฮานี่ลูกป้าเด้อ นี่มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งถุงแม่เฒ่า นี่ตอนนี้สิมาเบิ่งว่าแม่เฒ่ากำลังเฮ็ดหยัง Aqpiq nawr deuq aqjeq janr piq deuq nymr. นี่แม่เฒ่าตอนนี้กำลังเอาสิกูอันนี้เนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่น ตอนนี้แม่เฒ่าหั้นนะ อันนี้นะ มื้อวานนี้แม่เฒ่าเพิ่นเกียมไว้ แล้วก็ตากแห้งไว้ แล้วก็สิเอามากิน คือตอนนี้แม่เฒ่ากำลังพยายามเนาะ ตอนนี้นี่ตักออกน้อยๆ แบบนี้เนาะทุกคน อันนี้ยาวแล้วเพิ่นก็ตักออก เดี๋ยวมื้อนี้มิสเตอร์ก็สิมาเคี้ยวนำแม่เฒ่าเพิ่น คือมิสเตอร์จะบอกว่าอันอยู่บ้านเฮาเนาะ แม่เฒ่าหั้นนะ ผู้ใดก็เคี้ยวหมากแต่อันนี้เนาะทุกคน เคี้ยวแต่สิกูอันนี้เนาะทุกคน เอิ้นว่า อาข่าเฮาก็เอิ้นว่าสิกูเนาะทุกคน อันนี้อาข่าเฮาเอิ้นว่าสิกูเด้อ มื้อนี้มิสเตอร์ก็สิมาเคี้ยวกับแม่เฒ่า Aqpiq nawmaf heu garhu baq nae ghoe ma aqpiq siqgu heu. แม่เฒ่าเพิ่นว่าอันนี้กินแต่สมัยแต่กี้แต่กี้เนาะทุกคน แต่สมัยโบราณพู้นเนาะ เขากินมาสมัยปู่ย่าตายายเขาพากินอันนี้ เผ่า คันเห็นว่าเผ่ามิสเตอร์หั้นแหละมากินอันนี้เนาะทุกคน แบบจุแม่เฒ่าเขาเจ้ากินตอนนี้ Nymr nga de nar ngaq piq siqguq pyeuf caev pyeuf caev zor nga lawr. Ngar jir ngaq piq nae siqguq ma de. Video tov nga pyaq video tov nae luf. มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะทุกคน อยู่กับแม่เฒ่า ก็เลยมาเคี้ยวหมากอันนี้ Lupaq ghoe mar de, lupaq, lupaq. อันนี้ lupaq เนาะ นี่น่ารักจังเลยนะทุกคน <laughs> เหมือนคำมากเลยค่ะ Hawgar hmq-a de nar hawtawr le hawtawr. Hawtawr heu aqjeq mir-a ghoe nga pyeuf cawq yawjur jur bi jur ghae la. อันนี้เขาใส่เพื่อให้มันแบบ มันออกโตสีแดงๆ หั้นนะทุกคน เวลาย่ำแล้วก็มันจะออกแดงๆ หั้นนะ แล้วอัน ถ้าเฮาย่ำๆ แบบหลายๆ ปี แข้วเฮาก็สิดำเนาะทุกคน อยู่บ้านของมิสเตอร์หนาวแฮงเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนอื่นหนาวบ่ ตอนนี้หนาวจนตัวสั่นแล้ว มิสเตอร์ก็เลยมาฟินไฟกับแม่เฒ่า แล้วก็เคี่ยวหมากอันนี้เนาะ Aqpir hmq aqja pyeuf ya haw la. นี่ แล้วก็ใส่ยาสูบนำ Aqpir ya haw heu aqjeq mir dawr nga, dawr nga cawq, aqjeq mir dzaq nga laer. บางคนเขาก็เอายาสูบใส่นำเนาะทุกคน เวลาเคี้ยวหมากอันนี้นะ เพราะว่าแบบมันเฮ็ดให้เพิ่มความแซ่บแล้วก็ความนัวไปบ่ แต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นนั้นน่ะบ่กิน แต่เพิ่นก็ใส่ไว้เพื่อเนาะ เพื่อว่าคนอื่นถามหาแล้วก็สิได้มีให้ แม่เฒ่าบอกว่าบ่ต้องกิน ข้อยก็เลยสิบ่กิน Hawtawr nar siqguq nar haer luf boeq-anr nga pyeuf. แล้วก็อันนี้พร้อมเนาะทุกคน ปูนขาว อันนี้แม่นปูนขาวเฮาเฮ็ดจากอันธรรมชาติเนาะทุกคน อันนี้เฮ็ดเอง Aqpir nawr tawr nar luf boeq gar yurlaf-aer heu. แต่กี้อยู่เฮือนนี่มีหลายเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หายาก เขาก็เลยซื้อเอง ใส่นิดหน่อยนะคะ ใส่แค่นี้พอ Hawmya maqghae nya laf heu. อันนี้ใส่แต่พอนิดนึงเนาะ เพราะว่าใส่แล้วมันจะเฮ็ดให้แบบแซ่บ ตอนนี้มิสเตอร์ก็เคี่ยวแล้วก็มันจะแดงเนาะ แบบຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍຫັ້ນນະ. Aqpir nar mar siqguq lu kawr ma. ມັນຈະວ່າແຊບ. ແລະຕອນນີ້ແມ່ເຖົ້າກໍຊິຄ້ຽວແລ້ວເນາະ ຊິຄ້ຽວຄືມີເສື້ອເນາະ.
ຄ້ຽວໄປຄ້ຽວໄປມັນກໍແນ່ຊິເລີ່ມແດງເນາະທຸກຄົນ. ໜາວແຮງ ກຳລັງຜິງໄຟຢູ່. ແມ່ເຖົ້າກໍມາເທື່ອນະຈ້າ ແມ່ເຖົ້າວ່າໜາວແຮງເນາະ. ຢູ່ກັບອາບິຍາແຟນເຂົາ ນີ້ ແມ່ເຖົ້າກໍຈະເອົານີ້ໃສ່ນຳ. Aqpiq hawr tawr-eu yawkhav maqjav maqnga yawnyir ma.
Ngar aqpiq jaqma-eu pov kaq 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 nga.
ດຽວນີ້ແມ່ເຖົ້າກໍຄ້ຽວແລ້ວ. Aqpiq nawr nae nar ghoe har maqkhof khawf-a tawr nae. ແມ່ເຖົ້າວ່າຄ້ຽວມາແຕ່ດົນເນາະ ແຕ່ດົນດົນ. ຕອນນີ້ກໍແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍຫຼາຍປີເຕີບແລ້ວ ຊິເຂົ້າ ຕອນນີ້ແມ່ເຖົ້າ 80 ເນາະ ພີ່ເນາະ. ດຽວນີ້ແມ່ເຖົ້າໄດ້ 80 ປີ. ດຽວນີ້ເພິ່ນວ່າແຂ້ວກໍບໍ່ມີແລ້ວ ຍຳຈົນອັນນັ້ນ. ແລ້ວຊິໃຫ້ເບິ່ງເດີ ແບບຄ້ຽວໄປມັນຊິອອກແດ່ແດງໆ. ດຽວນີ້ແຂ້ວເຂົາຊື່ກໍນັ້ນນະ. ໄທບ້ານເຂົາມີເສື້ອມາຄ້ຽວແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ແບບວ່າເຂົາເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວກໍເຂົາກໍຄ້ຽວເອງ. Aqpiq hawq daq-anr nar ghoe mae nawmaf leu. ເຂົາເຈົ້າວ່າກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຄ້ຽວເນາະ ແລ້ວແບບອັນບໍ່ຄ້ຽວແລ້ວກໍມັນຮູ້ສຶກວ່າປາກຫັ້ນນະ ມັນຄືວ່າແບບມັນຝາດ ມັນຈະໄດ້ຮູ້ແຫຼະ. ຜູ້ທີ່ເຄີຍຄ້ຽວຫັ້ນນະ ບໍ່ຄ້ຽວແລ້ວມັນຢູ່ແບບບໍ່ສະບາຍ ຄ້າຍໆຄືຜູ້ທີ່ສູບຢາຫັ້ນນະ ຄັນວ່າບໍ່ສູບກໍຢູ່ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ບາງຄົນເຂົາວ່າຄ້ຽວໝົດມື້ເນາະ. ຄົນເຂົາກໍມາໃສ່ຢາສູບນະ. ນີ້ຄ້ຽວໄປຄ້ຽວໄປ ແຂ້ວກໍເລີ່ມແດງເນາະ ຄ້າຍໆຄື ຕອນນີ້ຜິງໄຟຢູ່. ແລະຕອນນີ້ມັນກໍຄ້ຽວຈົນເຫຼືອແຕ່ນ້ອຍໆເນາະ ຈົນແດງໝົດ. ເຮົາຄ້ຽວສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງ ເຮົາກໍຖິ້ມເນາະທຸກຄົນ. ຂ້ອຍມີຊື້ໃຫ້ແຕ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນກໍເລີຍບໍ່ແດງຫຼາຍເນາະ.
ຜິງໄຟກັບແມ່ເຖົ້າ. ກຳລັງຜິງໄຟໜາວ. ນີ້ຄຸນຍາຍຂອງເຮົາ. ສະບາຍດີ ອາເຊບຢູ່. <laughs> ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍຮູ້ພາສາລາວດອກທຸກຄົນ. ນີ້ ອາແມ່ນໍ ໂຫໂລແທປີໂຮກາໂຮ ແນ່ ແມ່ເຖົ້າວ່າຊ່ຳນີ້ນີ້ ຍຳກິນໄດ້ໝົດປີວ່າຊັ້ນແນ່ທຸກຄົນ. ແບບນີ້ ເວລາຄ້ຽວນະ ເອົາແຕ່ຊ່ຳນີ້ ຊ່ຳນີ້ເນາະ ຕໍ່ຄ້ຽວຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ລະວ່າຄ້ຽວໝົດປີ. ນີ້ ຄືໂຕນີ້ແຫຼະ ຖົງທີ່ແມ່ເຖົ້າໄປໃສມາໃສກໍຕິດໂຕ. ອະ ພີ່ນ້ອງມາເດີ ອາກາເອນີ້ກໍວິແມ່ຫຼໍ ມາລະໂຫໂຕເດີ. ແມ່ເຖົ້າໄປໃສກໍໄປ. ຕອນນີ້ແມ່ເຖົ້າກໍຊິເອົາໃສ່ປະໄວ້ ອັນນີ້ແລ້ວກໍເມຍໄວ້ ໄວ້ກິນຕໍ່ໄປ. ໄປເຮືອນຄົນອື່ນກໍເອົາໄປນຳເນາະ ອັນຖົງອັນນີ້ນະ. ແມ່ເຖົ້າທຸກຄົນຢູ່ບ້ານເຮົາຕ້ອງຕິດໂຕໄປນຳ ອັນນີ້ບໍ່ມີລະບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງມີ. ນີ້ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າຂອງເຮົາ ຕອນນີ້ 10 ໂມງໄປແລ້ວ ແດດກໍອອກແລ້ວ. ອາກາດບ້ານເຮົາ.